อีกคำถามสุดท้ายนะคะ หากมีการจัดกิจกรรมอีกครั้ง ท่านผออยากมีสิ่งใดที่อยากแนะนำเพิ่มเติม
เนี่ยก็อยาก ทำกิจกรรมมากขึ้นกว่านี้อีกนิดหนึ่งเนื่องจากเวลามันมันภาคบ่ายเราอยากประเมินผลเพราะว่า
อืม
เออหลังจากภาคเช้าแล้วเนี่ยปล่อยทางวิชาการและกิจกรรมลงไปบางส่วนแล้วเนี่ย ภาคบ่ายเนี่ยในหนึ่งวันนะ
ค่ะ
อืม
ดูเรื่องพฤติกรรมความคงที่มันอยู่ไหม
ค่ะ
อืมยังต่อเนื่องจากเมื่อเช้าไหม
เราจะ เราเราจะสังเกตเขาได้ว่าเอ๊ะมันไม่ใช่มา
ค่ะ
ทำเพียงชั่วครั้งชั่วคราวแล้วมันก็ประเมินผลออกไป แต่ถ้าทิ้งช่วงระยะเวลาอีกอะ
อืม
เดี๋ยวมันทานข้าวเสร็จ มันกลับมาพฤติกรรมมันจะเปลี่ยนไหม
อืม แล้วอาจจะมีเหตุการณ์สมมุติแล้วดูสิว่าเขาจัดการ
อืม พฤติกรรมมันจะเปลี่ยนไหม
ได้ไหมอืม
ค่ะ
ใช่ไหม คือในช่วงเช้าเราเห็นแล้ว แต่หลังจากที่เราเสร็จกิจกรรมแล้วเนี่ย มัน มันเหมือนบทสวดมนต์ กลับมาสวดได้ไหม
ค่ะอาจารย์
แต่ขณะเดียวกันเราไม่ได้ดูบทสวดมนต์เราดูพฤติกรรม
ค่ะ
ค่ะ
เช่นมันมันยังแย่กันทะเลาะเบาะแว้งกันไหม ใช่ไหม เราจะได้ไปปรับคอนเทนต์ของเราที่เราเราใส่เข้าไปตรงส่วนไหนที่มันที่มันควบคุมอารมณ์ไม่ได้เราจะได้ไป fix ไง
ค่ะ
fix เรื่องที่เราเราเห็นพฤติกรรมบ่อยๆในสังคมเด็ก เช่นทะเลาะเบาะแว้งกันแกล้งแย่กันอย่างนี้ เราก็ไปเปลี่ยนกิจกรรม โดยมีเป้าหมายคือเรื่องของ การควบคุม กายใจ ให้มันสามารถ ตอบกับโจทย์สังคมในวันนี้ เด็กทะเลาะเด็กน้อยใจ เด็กทานอาหารแล้ว ไม่ถูกใจ
อืม
เนี่ยเราก็เอ๊ะโอ้แสดงว่าบริบทที่นี่
อืม
มันควรจะเพิ่มเนื้อหานี้เว้ย
อืม อืม
ตัวแรกเนี่ยเป็นปูพื้นฐานเบสิกให้เรา
ค่ะ
กับเด็กทุกคน
อืม
แต่หลังภาคบ่ายแล้วสิ ตอนนี้เราสังเกตพฤติกรรมแล้ว
อืม
กลุ่มที่เราไปให้ความรู้หรือไปปรับพฤติกรรมเขาเนี่ย เราพบอะไร
อืม
แล้วเราก็มีบล็อกของเราไว้ เฮ้ยเราพบมากเอา โปรโตคอลนี้ไปแก้
อืม
เราพบมากเรื่องนี้เอาโปรโตคอลนี้ไปแก้
ได้ค่ะ
ใช่ไหม
ค่ะ
มันก็จะทำให้เออ สังคมนั้นเนี่ย สิ่งที่เราไป มัน มัน upper ขึ้นมา
ค่ะ
ได้ค่ะ ปรับเปลี่ยนพฤติกรรม ได้ค่ะ
แง่อย่างเงี้ย คือครูว่ามันน้อยไปไง สำหรับครูนะ หมายถึง ช่วงเช้าเนี่ยเราปูพื้นให้ทุกคนเลย
ค่ะ
ช่วงบ่ายอะตอนนี้เรารู้ละพฤติกรรม
อืมอืม
พฤติกรรมมัน มัน มันมีเรื่องไหนหนักมากสุด
อืม
หรือเรื่องไหนที่ควรส่งเสริมเลย
ค่ะ
อืม
เฮ้ยมันเป็นคนมีน้ำใจเป็นคนที่มีเมตตาเป็นคนช่วยเหลือสังคมช่วยเหลือเพื่อนพูดจาไพเราะ
อืม อืม อืม
เนี่ยไอ้ทางบวกเราก็ไปเสริมเลยได้
ค่ะ
ส่วนไอ้ทางลบเนี่ยเราดูระหว่างบวกกับลบเนี่ยเราจะแก้หรือจะเพิ่ม
อืมค่ะ
เนี่ยมันเป็นเวลาที่เรา เรานำองค์ความรู้ของเรื่องศาสตร์ที่เรา นำมาเสนอในวันนี้
อืม อืม
มันได้การพัฒนาต่อ
อืม
อ่า
ค่ะ
ในกลุ่มเป้าหมาย
อืม
อ่า วันนี้
นะครับ
ก็ขอขอบคุณดรผอพรชัยมากนะคะ
ได้ได้ครับ ยินดียินดีครับขอบคุณอย่างสูงด้วยเช่นกัน
ขอบคุณนะคะ ขอบคุณค่ะ
ค่ะ